ผมชอบเรื่องรถนะครับ อันนี้ก็คือเป็นงานใหญ่มากที่เขาจัดงานโชว์รถกันครับทุกคนครับ หรือว่าเป็นกระบะซิ่งครับ อันนี้แหละคือเป็นซิ่งแท้จริงครับ มีพี่เขาท่านหนึ่งนะครับ เขาส่งคลิปวิดีโอนี้มาให้ผมนะ แต่ว่ามันเสียดายมาก มันสั้นอีหลีทุกคนครับ นี่เลยครับ เป็นรถหรูๆครับ เขามาแต่งอย่างสวยงามครับ อันนี้ก็คือเป็นรถอะไรครับ ผมพูดไม่ถูกครับทุกคนครับ มันคือรถอะไรนะครับ ผมไม่รู้นะครับ โอ้โห มันรู้แต่ว่าเป็นรถสปอร์ตทุกคนครับ อื้อหือ สวยนะครับ สีแดงสี่ห้าคันเลยครับ อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห สวยดีนะครับ รถสปอร์ตครับ งามนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรถกระบะครับทุกคนครับ อันนี้ก็คือเป็นกระบะแต่งซิ่ง โอ้โห ดูสิห้องเครื่องทุกคน อื้อหือ ไม่เห็นมีสายไฟเลยทุกคนครับ นี่ครับ คือกระบะซิ่งอยู่เมืองไทยนะครับ โอ้โห เหลือเชื่อทุกคน เอ้าโถทุกคน โอ้โห อะไรครับเนี่ย แต่ละคันครับ ดู ว้า ทุกคน ห้องเครื่องทุกคนครับ มีแสงไฟอยู่ด้วยอ่ะ โอ้โห เขาแต่งแบบจัดหนักจัดเต็มครับ แต่ละคันนี้ตกมูลค่ามหาศาลมากทุกคน โอ้โห ดูแต่ละคัน ป้าทุกคน รถหรูๆงามๆแบบนี้ แต่อยู่เมืองไทยเขาแต่งแบบนี้ทุกคนครับ โอ้โห ผมบอกเลยครับ มูลค่าตรงนี้น่าจะอยู่ประมาณ 5 ล้านต่อคันหนึ่งนะครับ โอ้โห ทุกคนเยอะมากครับอยู่ที่เมืองไทยนะครับ อันนี้ก็คือพี่เขาส่งคลิปมาให้ผมดูนะครับ นี่เลยครับทุกคนครับ อยู่ที่เมืองไทยเขาแต่งซิ่งแบบนี้นะครับ อยู่ที่เมืองลาว อยู่ที่ประเทศลาวทุกคน ไม่มีคลิปแบบนี้ ไม่มีรถแบบนี้เขาแต่งโชว์แน่นอนทุกคนครับ ดูห้องเครื่องแต่ละคันนะครับ อื้อหือ ตาวาวเลยทุกคนครับ เขามาประกวดกันนะครับทุกคน โอ้โห นี่คือรถอยู่ในประเทศไทย เขาแต่งซิ่งกันนะครับ แต่อยู่ที่ประเทศลาวยังไม่มีรถแต่งซิ่งสวยๆงามๆแบบนี้ให้ผมเห็นนะครับ อันนี้คือผมได้เห็นด้วย ผมได้ดูอยู่ในประเทศไทยทุกคนครับ แต่ก็ดูเร็วๆนะทุกคนครับ ก็เขาถ่ายรีวิวไปแค่ห้องเครื่องนะครับ โอ้โห นี่แค่ห้องเครื่องนะทุกคนครับ แต่ความเตี้ยความสูงผมไม่รู้ว่ามันสูงเท่าไหร่ทุกคนครับ แต่ผมได้เห็นแบบห้องเครื่องอะทุกคนครับ มันไม่มีสายไฟแต่เส้นหนึ่งเลยผมเห็นนะครับ เห็นมีแต่เป็นก้อนเหล็กอะทุกคน ความของแต่งมันแบบชุดหนักชุดเต็มทุกคนครับ โอ้โห ดูครับ แต่ละคันแต่ละเครื่องนะ อื้อหือ ตาวาวลุกไฟเลยทุกคนครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ นี่คือเป็นรถซิ่งอยู่ในประเทศไทยที่เขาแต่งซิ่งแต่งโชว์กันนะครับ โอ้โห แต่ก็ผมไม่เคยเห็นว่าผมจะเจอว่าเขาวิ่งอยู่กลางถนนนะครับ แบบว่าเปิดฝากระโปรงโชว์แบบนี้แล้ววิ่งไปนะครับ แล้วก็โชว์ห้องเครื่องแบบนี้ไปนะครับ ผมยังไม่เคยเห็น ผมยังไม่เคยเจอนะครับ ครับ ใครเคยเจอนะครับ บอกเล่าให้ผมฟังได้นะครับ โอ้โห นี่คือเขาโชว์อยู่ที่ไหนผมไม่รู้นะทุกคนครับ หรือว่าเขาจะมีเป็นงานโชว์อะไร ทุกคนสามารถบอกผมได้นะครับ ผมอยากจะไปเห็นอยากไปดูแบบนี้นะครับ คือเป็นงานโชว์รถอยู่ในประเทศไทยนะครับ โอ้โห ทุกคนครับ ดูครับ ถ้วยรางวัลเต็มเลยนะครับ บางคันนะครับ บางคันก็ไม่เห็นมีนะครับ นี่นะครับ แต่ละคันนี่แต่งออกมาไม่ได้เหมือนกันทุกคนครับ โอ้โห ดูครับ แต่ละอย่างแต่ละชิ้นงานนี่ อื้อหือ ห้องเครื่องสวยมากทุกคน เขาแต่งนะหรูจัดเลยครับ ตรงนั้นนี่มูลค่าแต่งไม่เท่าไหร่แล้วทุกคนครับ แต่ละคันนะครับ อ้าวทุกคนครับ นี่คือรถหรูๆอยู่ที่เมืองไทยนะครับ เป็นรถกระบะนะครับ ผมบอกว่าครับ อยู่ที่บ้านผมนี่เขาไม่แต่งเขาไม่ทำมันอย่างนี้แน่นอนครับ เขากลัวว่ารถมันไม่มีราคาอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าอยู่ที่เมืองไทยไม่ใช่นะครับ ยิ่งแต่งนะครับ ราคายิ่งสูงขึ้น โอ้โห ทุกคนครับ นี่ครับ มันคือเป็นงานใหญ่มากอะทุกคนครับ อยู่ที่เมืองไทยนะครับ เขาจัดงานใหญ่สีแสงไฟสดสันนะครับ แล้วก็เอารถมาประกวดนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ โอ้โห ทุกคนดูนี่สิครับ รถแต่ละคัน ว้าโธ่ เครื่องเสียงก็มี แล้วก็ห้องเครื่องทุกคนครับ แต่งนะครับ ป้าจัดหนักจัดเต็มอะ รถแบบนี้ผม ไม่น่าเชื่อนะว่าเขาจะขับมา อาจจะยกมาก็ได้นะครับ ว่าขับมาไม่ได้เพราะมันเตี้ยเกินนะครับ แล้วก็มันสวยเกินทุกคนอะ มันหรูมากครับ รถอยู่ที่เมืองไทย ไม่น่าเชื่อครับ อะไรผมจะเจออะไรแบบนี้ทุกคนอะ ว้าว โธ่ ลูกว้าวเลยทุกคนครับ ความฝันของลูกผู้ชายหลายคนนะครับ อยากจะแต่งรถซิ่งสวยๆ งามๆ แบบนี้ไปประกวดนะครับ หรือว่าเอาไว้แบบตั้งโชว์แบบนี้นะครับ หรือว่าติดเครื่องเสียงใส่สวยๆ งามๆ แบบนี้นะครับ ผมบอกเลยครับ อยู่ที่เมืองลาวนี่หาดูได้ยากมากนะครับ รถแบบนี้นะครับ ใครรู้ว่าอยู่ที่ลาวมีบ้าง อยู่ที่เมืองไทยวัยรุ่นเขาจะนิยมการแต่งรถแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นว่ารถแต่งซิ่งฝากระโปรงไม่มีวิ่งอยู่กลางถนนนี่ ผมยังไม่เคยเจอแบบนี้นะครับ ผมเจอนี่ผมจะแอบถ่ายคลิปเก็บมาให้ทุกคนดูนะครับ หรือว่าขอถ่ายกับเขาก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้คือเขาจัดอยู่ในงานนะครับ คลิปนี้ผมก็ได้มากับพี่เขาส่งมาให้ผมครับ นี่ครับ มันอึ้งทึ่งอีหลีครับ คือเป็นรถซิ่งที่แบบเยอะมากที่สุด แล้วก็ห้องเครื่องไม่มีฝากระโปรงทุกคนครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ